สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน วันนี้วันหยุดค่ะ ก็เลยได้ตำส้มตำนะคะปลาร้านัวๆนะคะ ปลาร้าของไม้นะคะ แล้วก็ซี่โครงหมูทอดนะคะทุกคน น่าทานไหมคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะเพิ่งนึ่งเสร็จนะคะเพิ่งนึ่งเสร็จ กับผักค่ะผักกาด ผักกาดเด้อค่ะผักกาดกะหล่ำแล้วก็ สลัดเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็บ่ได้กินติอยู่หลีอยู่หรู <laughs> โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ <laughs> อยู่หรูเอ่อ กินดีอิหยังดอก จ้าพี่น้องก็ อยู่จั่งซี้แหละก็กิน ขาดบ่ได้เนาะค่ะ คือ ข้าวเหนียว กับ ตำบักหุ่ง อาหารบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องอาหารหลักเนาะค่ะ มันก็ ของมัก ของแซ่บ ก็ว่าว่าไปเนาะค่ะพี่น้องของมักของแซ่บ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แพงก็กินเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า เฮาไปแล้วเฮาก็เอาหยังไปบ่ได้เด้อค่ะ กินให้แซ่บ อยู่ให้มีความสุขค่ะพี่น้อง มันก็ จั่งซี้เนาะค่ะชีวิตคนเฮาเนาะเฮ็ดงาน กินนอน ซื้อของเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลาย ก็ ใช้ชีวิตประจำวันไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆน้องๆลุงป้าน้าอาเด้อที่เข้ามารับชมคลิป ที่เข้ามากดไลค์ กดเลิฟกดติดตามให้ แอดมินนันทิดาเด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แอดก็เป็นคนเอ่ออีสานเด้อค่ะคนขอนแก่น แต่ก็ มาอยู่นี่คนเดียวค่ะบ่แม่นคนเดียวก็โตคนเดียวนั่นล่ะ แต่ก็มีลูกมานำเด้อค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินเนาะค่ะพี่น้องก็จั่งซี้ล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกน้ำใจเด้อค่ะมาแซ่บนำกันค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะกินข้าว ข้าวเหนียว ร้อนๆกับผัก ซี่โครงหมูทอดตำบักหุ่ง ก็ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มีน้ำใจมาเบิ่งเอ่อคลิปให้แอดเนาะค่ะ ก็แอดก็บ่มีหยังหลายก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องมาแซ่บนำกันค่ะตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ โอ้ยใส่บักเขือนำอันนี้ซี่โครงหมูหมักเด้อค่ะแซ่บแซ่บค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆกับผักกรอบๆเด้อค่ะผักสดๆเด้อค่ะ มาค่ะกินข้าวนำกันค่ะพี่น้องก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก Thank you to everyone กะแอดขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องหวัดดีค่ะ